สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ร้อยแปด พยากรณ์ รายการที่รวบรวมทุกศาสตร์ของการพยากรณ์เอาไว้ค่ะ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะรู้ว่าแผนที่ชีวิตของเราจะมีอะไรเกิดขึ้น อุบัติเหตุจะมีไหม ความรักจะซับซ้อนซ่อนเงื่อนหรือเปล่า การงานการเงินจะเป็นยังไง หรือว่าจะถูกหวยหรือเปล่านั้นนะคะ ทุกคำถามเรามีคำตอบให้กับคุณค่ะ แบบชัดเจนและแม่นยำเลยค่ะ ถ้าหากคุณนะคะอยากโทรเข้ามาพูดคุยในรายการของเรารับรองคุณโทรเข้ามาได้เลย ในช่วงที่สองของรายการค่ะที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า แปด สาม หก เก้า เจ็ด หนึ่ง ถึง สอง ค่ะ มีสิ่งเดียวที่พออยากจะแนะนำนะคะ ก็คือเวลาโทรเข้ามาปิดเสียงที่ทีวีค่ะ ฟังเฉพาะในโทรศัพท์อย่างเดียว แต่ถ้าหากคุณรู้สึกว่าฟังในโทรศัพท์เนี่ยมันไม่ชัดเอาซะเลย ก็ฝากคำถามกับเผาไว้ค่ะ สองคำถามหลังจากนั้นจะวางหูไปฟังในทีวีก็ยังได้ ส่วนอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ก็คือการส่งข้อความเข้ามานั่นเองค่ะ พิมพ์ชื่อวันเดือนปีเกิดและคำถามที่คุณอยากจะทราบนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าพระภูมิเจ้าที่ที่บ้านเป็นผู้หญิงผู้ชายต้องไหว้ด้วยอะไรจึงจะให้โชค ก็ให้บอกเลขที่บ้านมา อยากรู้เรื่องรถบอกทะเบียนรถค่ะ บอกเออพยายามบอกข้อมูลต่างๆของคุณให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ จะได้ง่ายต่อการพยากรณ์ พิมพ์ข้อความของคุณค่ะ แล้วส่งมาที่เบอร์ สี่ แปด ศูนย์ หก หก สอง สอง ทุกข้อความค่ะ เราจะตอบแบบแม่นยำและชัดเจนอย่างแน่นอน แล้ววันนี้แน่นอนค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันอังคารแล้วเผาก็แต่งตัวสีสันขนาดนี้ เพราะว่าเผานั่งอยู่กับอาจารย์บอยโหราวาไรตี้ค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คิดว่าสีสันเมื่อวันเมษาหรือเปล่า
นี่
หน้าร้อนหรือเปล่า
<laughs> ไม่ใช่ เอามาสู้กับอาจารย์บอยเห็นมีโบไง ทุกทีต้องมีโบแบบว่าน่ารักสีกรุบกริบเขาก็เลยแต่งมาสู้เลย
อ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อาจารย์บอยต้องมีกรุ๊ปกริปประจำนะฮะ คือคือต้องลดอายุด้วยการติดโบนิดหนึ่งท่านผู้ชมนะฮะไม่อย่างนั้นแล้วมันจะคู่กับน้องเผาไม่ได้เลย
<laughs> อ่า อ่า
ดูมันจะฉีกกันเกินไปนะฮะและช่วงนี้ก็เป็นเมษาแล้วน้องเผาจะไปเที่ยวไหน
อ่าค่ะ เผาอ่ะไม่ไปเที่ยวไหน
สงกรานต์เนี่ยครับผม
น่าจะอยู่ที่บ้าน
อื มแปลว่าน้องเผาต้องต้องนี้สิต้องทำหน้าที่สิอ่าท่านผู้ชมนะเอาอย่างนี้แล้วกันนะฮะวันนี้เนี่ยผมมาเข้าสาระนิดนึงนะฮะใกล้วันสงกรานต์แล้วท่านผู้ชมนะฮะแล้วสงกรานต์เนี่ยทุกคนก็จะรอว่าเอ๊ะปีนี้ใครจะมา
<laughs> ค่ะ อ่า
อ่าเราปีนี้มานะฮะเนี่ยผมได้ให้น้องเผาเนี่ยไปเป็นนางสงกรานต์ในปีนี้นะฮะปีนี้นางชื่อโคราคะเทวี
ค่ะ
มันชอบคำว่าราคะใช่ไหม
ราคะ เฮ้ย อาจารย์เขาว่าราคะนี่มันไม่น่าจะดีนะ
นี่ท่านผู้ชมเผายิ้มใหญ่เลยนะเขาบอกโคราคะเทวีเนี่ยนางยังไม่รู้สึกตัวใช่ไหมโอเคนะ
จนจนอาจารย์บอยมาขยายแหละพอเลยเอาถึงเห็นว่าเฮ้ยราคะ
อ่ะ ผมผมต้องขยี้อ่ะน้อง ทำรายการกับน้องเผาเนี่ยต้องขยี้ก่อนเลยอะแล้วถึงจะรู้สึกใช่ว่าโอเคนะฮะพูดอย่างนี้แล้วกันว่าปีนี้นะท่านผู้ชมนะนางสงกรานต์เนี่ยชื่อโคราคะเทวีนะ
เออใช่ อืม
ทรงเภารัตทัดดอกปีบรู้จักดอกปีบไหมนะครับ
ดอกปีบยาวๆหน่อย
ไอ้ดอกที่ยาวๆถูกต้องครับที่เขาเอามาทำเป็นอ่าเขาเรียกยาสำหรับรักษาไซนัสจมูก
โอ้
นะครับตัวนี้ใช้ได้ดีนะฮะเป็นทรงเภารัตทัดดอกปีบนะฮะแก้วมุกดาหารเป็นอาภรณ์นะฮะสวยนะครับภักษาหารเป็นเตละดีแล้วเป็นเตละ
อืม เตลาคืออะไรคะอาจารย์
อ่าก็คือน้ำมันเนยท่านผู้ชม
น้ำมันเนย
ถูกก็กินน้ำมันเนยปีนี้
ว้าว
นะครับแล้วก็พระหัตถ์ขวานะฮะทรงพระขัน
อ่า
อ่าไม่ใช่พระขันแบบหัวเราะนะท่านผู้ชมอ่าหรือไม่ก็ถือขันไม่ใช่นะโอ้ยปีนี้
ถือขัน ถือขันมาเล่นสงกรานต์
เออโอเคแต่พระขันก็คือเป็นดาบแล้วกันเอาง่ายๆนะครับพระหัตถ์ซ้ายนะทรงไม้เท้า
อ่าเป็นดาบ
ตกลงจะแก่หรือจะสาวเนี่ย
อืม อ๋อนั่นน่ะดีมีไม้เท้าด้วย
นะฮะพระหัตถ์ซ้ายนะทรงไม้เท้าเสด็จยืนนะฮะปีนี้ยืนนะฮะมาบนหลังพยัคฆ์
ค่ะ
บนหลังเสือเลยปีนี้นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยปีนี้มันเดี๋ยวจะมีคำเขาเรียกว่าอะไรนะคำทำนายต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะทยอยมาเล่าให้ฟังต่อนะครับเวลาอุทัยถึงเที่ยงวัน
โอ้ ค่ะ อืม
นะครับพระสุริยาพระสุริยาทิตนะฮะประทับยืนไปปริชนทั้งหลายจะบังเกิดความไข้วิปริตต่างๆเป็นอันมากปีนี้ท่านผู้ชมระวังครับมันจะมีโรคภัยไข้เจ็บที่แปลกๆต่างๆมาเยอะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหมั่นดูแลสุขภาพตัวเองนะฮะบางทีเขาบอกสงกรานต์เชื่อไม่ได้ผมบอกเชื่อได้ผมผมเขาเรียกสังเกตมาหลายปีนะฮะเป็นไปได้สูงมากแล้วปีนี้เขาบอกว่าจะมีโรคภัยแปลกๆมาเยอะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหนึ่งเลยท่านผู้ชมนะครับถ้ากลัวโรคภัยแปลกๆทำอะไรครับทำตัวเองให้แข็งแรงไง
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ใช่หรือว่าถ้าเราจะออกไปทานข้าวนอกบ้านก็ต้องกินร้อนช้อนกลางแล้วก็ล้างมือด้วย
อ่าถูกไหมน้องเภาครับผม ครับผม ถูกต้องถูกต้องแล้วกินอะไรนะกินร้อนช้อนกลางล้างมือแล้วก็ถ้ามีเจ้าภาพจะยิ่งดี
อ่าใช่ค่ะนี่สำคัญมากค่ะอาจารย์บอย
อ่ะถูกไหมฮะโอเคต่อมานะครับก็บอกว่าปีนี้นะฮะวันจันทร์เป็นวันมหาสงกรานต์
อ่า
สิบสามนี่คือวันอาทิตย์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
สิบสี่ก็คือวันจันทร์นะฮะเป็นวันมหาสงกรานต์บอกฝนจะมีหัวปี
อู้
มันก็เริ่มมีจริงๆนะเมื่อเดือนที่แล้วเองพอมีใช่ไหมครับฝนจะมีหัวปีข้าวจะงามนัก
ค่ะ
นะครับข้าวจะงามนักคนจะได้ยากก็คือคนจะลำบาก
อ๋อ อ๋อจะได้ยาก
งงไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ได้อย่าง
ก็คิดว่าอย่างอื่นน่ะ
อ้าวผมกะแล้วนะฮะครับผม
ไม่หมายถึงว่าได้เงินทองมายากเย็นนิดนึง
เออนั่นแหละครับปีนี้คือคนจะลำบากให้เกรงท้าวพญาและเสนามนตรีผู้หญิงจะทำร้ายนะครับจะเกิดกล้าแข็งนะครับคนจะเป็นไข้เจ็บปีนั้นแหละก็คือจะแพ้เสนาบดีท้าวพญาและนางพญาทั้งหลายนี่คือเขาเรียกว่าเอาวันจันทร์เนี่ยซึ่งเป็นวันมหาสงกรานต์เนี่ยมาทำนายนะฮะจากนั้นเขาก็เอาวันต่อมาคือวันเนา
อุ้ย ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะฮะวันเนาคือวันอังคารนะครับวันอังคารเป็นวันเนาสำหรับปีนี้ครับบอกว่าหมากพลูข้าวปลาจะแพง
ค่ะ ว่า
อืมนั่นแหละมันจะยิ่งแพงนะผู้ชมนะฮะก็ต้องเก็บเงินให้ดีแล้วกันแล้วหาเงินมากๆนะครับจะแพ้มนตรีอำมาตย์ทั้งปวงก็คืออะไรครับก็คือในเขาเรียกว่าในของคนที่เขาเรียกดูแลนะก็จะเขาเรียกว่าจะมีอำนาจมากขึ้น
อ๋อก็คือคนที่เป็นนายทุนพ่อค้าคนกลางก็จะเป็นคนควบคุมอำนาจ
นะครับ อ่า อำมาตย์ทั้งปวงก็คือไม่ใช่ฮะก็คือเขาเรียกเอาอย่างนี้แล้วกันว่าคนที่มีกฎหมายในมือเนี่ยก็จะสามารถที่จะควบคุมอะไรได้หมดนะครับส่วนต่อมานะฮะวันพุธนะฮะวันที่เท่าไหร่นะวันพุธก็คือเดี๋ยวนะ
อืม ค่ะ สิบหก
สิบหกเลยนะฮะวันพุธเป็นวันเถลิงศก
ค่ะ
นะฮะเป็นวันหวยออก อ่ะจริงไหม
จริงเอออันนี้ใช่อะตรงอะ
อ่ะจริงนะท่านผู้ชมนะวันทุกนั่นนะเป็นวันเถลิงศกนะครับราชบัณฑิตปุโรหิตและโหราจารย์จะสุขสำราญเป็นอันมากผมชอบที่สุดเลยนะปี
อ่า <laughs> ปุโรหิตนี่ไงหืมค่ะพระพุทธเจ้าขอทำนายว่าเย็นนี้หืมรายการร้อยแปดพยากรณ์จะออกอะไรอย่างงี้ปุโรหิต
ถูกต้องนั่นแหละครับ อ่า อารมณ์นั้น อ่านั่นแหละครับอย่างนั้นก็คือจะสุขสำราญเป็นอันมากอันนี้เนี่ยผมดูสถิติมาแล้วท่านผู้ชมผมเคยดูนะครับเขาปีไหนเนี่ยมันมีปุโรหิตและโหราจารย์สุขสำราญ ปีนั้นอาจารย์บอยสำราญทั้งปีจริงๆจริงๆไปดู Facebook ได้เลยสำราญจริงๆ
เออดีจัง
นะฮะอืมแต่มันมีอีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะให้เป็นความรู้ท่านผู้ชม
ค่ะ
เมื่อกี้เนี่ยเอาแค่เขาเรียกฟังแล้วก็เรามาระวังตัวว่าปีนี้นะอย่างงู้นอย่างนี้แต่มันมีอีกเรื่องนึงที่หลายๆคนมักจะถามว่าอาจารย์จะทำนู่นทำนี่วันไหนดี
อื
วันฤกษ์ดีท่านผู้ชมนะฮะแต่เป็นฤกษ์แบบกลางๆนะครับฤกษ์ดีนี่จริงๆแล้วเราเนี่ยให้กับคนที่เป็นหมอดูเนี่ยหรือให้กับโหราจารย์นะเป็นคนที่หาฤกษ์ดีที่สุดแต่อันนี้เป็นฤกษ์แบบคร่าวๆว่าในปีนี้เนี่ยวันไหนวันดีวันไหนวันไม่ดีบ้างนะฮะเขาเรียกว่าเป็นกาลโยคประจำปีนะฮะกาลโยคประจำปีนะฮะท่านผู้ชมครับเริ่มตั้งแต่สิบหกเมษายนนะจนสิ้นสุดสิบห้าเมษายนปีหน้านะครับแล้วสิบหกเมษายนเริ่มอะไรครับเราจะได้รู้ว่าวันไหนดีบ้างนะครับเป็นวันที่ดีที่สุดก็วันที่ดีในในเรื่องของการประกอบกิจการแล้วกันเริ่มจากวันธงชัย
ม ค่ะ ค่ะ อ๋อดีจังเลย ค่ะ โอ้ ค่ะ วันธงชัย
อ่าครับไม่ใช่ศึกวันธงชัยนะท่านผู้ชมไม่มีต่อยมวยนะฮะวันธงชัยเป็นวันที่เราสามารถเริ่มกิจการได้ดีนะฮะปีนี้ก็คือสิบหกเมษายนเป็นต้นไปนะครับเป็นวันอาทิตย์
<laughs> ค่ะ อ่า
นะครับวันอาทิตย์เป็นวันธงชัยหมายถึงอะไรครับหมายถึงว่าเราทำอะไรก็แล้วแต่ในวันธงชัยจะสำเร็จแล้วก็จะได้รับชัยชนะ
อืมทุกๆวันอาทิตย์จนไปถึงสิบห้าเมษายนปีหน้า
ถูกต้องครับไอ้นี่เอาแบบคร่าวๆท่านผู้ชมเอาแบบตามกาลโยคก่อนละกันนะครับส่วนวันที่เป็นอธิบดีนะฮะไม่ใช่อธิบดีกรมนู้นกรมนี้นะอธิบดีคือเป็นวันใหญ่อะเป็นวันอำนาจเป็นวันที่เกี่ยวข้องกับการปกครองหรือการควบคุมดูแลนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อวันใหญ่ ค่ะ
วันที่เป็นอธิบดีปีนี้คือวันจันทร์
วันจันทร์โอ้ถือว่าเป็นวันดีสองวันติดกันจำง่ายนะอาทิตย์แล้วก็จันทร์
อ่าเพราะฉะนั้น ครับอาทิตย์จันทร์ถูกต้องครับจันทร์นี่อธิบดีคืออะไรครับถ้าเกิดท่านผู้ชมต้องการประกอบกิจการอะไรที่มันใหญ่ๆ
ค่ะ
นะฮะไอ้กิจการสมมุติจะเปิดรถเข็นธรรมดาเอาวันอาทิตย์นะ
อืม
แต่ถ้าเกิดจะเปิดบริษัทมหาชนวันจันทร์ได้
ค่ะ
อ่าเห็นไหมฮะเขาบอกว่าเป็นวันใหญ่หรือเป็นวันที่จะต้องเกี่ยวข้องกับการควบคุมดูแล หรือบางคนบอกว่าจะเปิด direct sale จะต้องคนเยอะๆเลยวันจันทร์
อ่า อาจจะได้แบบว่าคุมง่ายหน่อย
อ่า อ่าจริงๆผมพูดง่ายๆท่านผู้ชมเข้าใจนะแต่ถ้าเกิดเราเปิดกิจการเล็กๆสมมตินะฮะอย่างจะขายนู่นขายนี่นะฮะเปิดอ่าอันนู่นนี่นี่เอาแค่วันอาทิตย์ก็พอ
อ้าวอาจารย์คะแต่ในเมื่อวันจันทร์ดีกว่าถึงเผาจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวรถเข็นแต่เผาก็อยากเปิดวันจันทร์ไม่ได้เหรอคะทำไม
นะครับ มันใหญ่เกินไป
อ๋อใหญ่เกินไปไม่ดี
มันใหญ่มันเกินฐานะแล้วมันจะกลายเป็นไม่ดีก็แล้วจะกลายเป็นว่าพอเราเปิดวันที่ใหญ่เกินนะท่านผู้ชมนะฮะคนที่เขาจะมาอุดหนุนเราเนี่ยก็เหมือนเกรงใจและไม่กล้าอุดหนุน
อ๋อ อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
นะฮะมันกลายเป็นดีเกินไปท่านผู้ชมนะครับต่อมาวันที่เป็นอุบาทเลย
ค่ะ โอ้ยมันไม่ดี
ถูกต้อง
วันไม่ดีจำไว้ให้แม่น
วันอุบาทเนี่ยบอกว่าเป็นวันที่จะมีอุปสรรคจะเป็นติดบ่วงกรรมจะโชคร้ายอย่าเริ่มกิจการวันนี้เด็ดขาดนะฮะก็คือวันเสาร์
ค่ะ วันเกิดเผานะ
นะฮะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวท่านผู้ชมไม่เกี่ยวนะนะอย่าอย่าไปอย่าไปอุ้ยตายแล้วฉันเกิดวันอุบาทไม่ใช่ เฉพาะวันที่จะเริ่มกิจการนะฮะสิบหกเมษายนเป็นต้นไปวันเสาร์ห้ามนะครับเป็นวันอุบาทนะครับส่วนวันโลกาวินาศเลยงานนี้
โอเค อืม ค่ะ โอ้โห
โลกาวินาศ
หนักกว่าวันอุบาทอีก
เป็นวันวุ่นวายยุ่งยากระส่ำระสายหายนะละเหเร่ร่อน
ค่ะ
อ่าถ้าเกิดใครอยากจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นพวกมิสเตอร์จอนนะฮะพวกจรจัดทั้งหลายก็เอาวันนี้แหละวันโลกาวินาศเนี่ยให้คุณเริ่มไปเลยคุณจะได้ละเหเร่ร่อน ดีไหม
ดีค่ะอาจารย์แบ็คแพ็คเลยค่ะ
ไม่ได้นะ ครับครับโอเคนะฮะวันโลกาวินาศในอ่าในปีนี้นะฮะก็คือสิบหกเมษายนก็คือวันพุธ
วันพุธ
อ่าเพราะฉะนั้นสรุปให้ฟังใหม่ว่าวันที่ดีก็คือวันธงชัยวันอาทิตย์นะครับวันที่เป็นอธิบดีก็คือดีแบบยิ่งใหญ่เลยคือวันจันทร์นะฮะวันที่อุบาท
ค่ะ ค่ะ
<laughs> วันอุบาทนะไม่ใช่อุบาทอย่างนั้นนะฮะคือวันเสาร์นะฮะส่วนวันที่ร้ายแรงก็คือวันโลกาวินาศก็คือวันพุธเพราะแล้วสี่วันจำให้แม่นแล้ววันที่เหลือเป็นวันกลางๆนะฮะอยากทำอะไรก็ทำไปพูดดีไหมอาจารย์บอยพูด
ค่ะ อ่า อืม โอเค ดีค่ะอยากทำอะไรก็ทำตามใจไงแต่ว่าสี่วันนี้เราควรจะรู้ไงสองวันที่ดีแล้วก็ดีมากแล้วก็วันที่แย่แล้วก็แย่มากเออ
นะ นะถูกต้อง ถูกต้องครับ อ่าถูกต้องครับเห็นไหมพอละอ่า
อ่ะคุณผู้ชมค่ะนี่คือเรื่องราวดีๆนะคะที่อาจารย์บอยเนี่ยค้นคว้าข้อมูลเอาข้อมูลดีๆแบบนี้มาฝากกันถ้าเราจำไว้นะคะมันมีผลต่อการดำเนินชีวิตของเราอย่างแน่นอนจะทำอะไรก็แล้วแต่ค่ะตามคำพยากรณ์นะคะของนางสงกรานต์ขอให้คุณผู้ชมเนี่ยรักษาเนื้อรักษาตัวดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะถ้าจะรู้ว่าข้าวยากหมากแพงของมันจะแพงขึ้นก็รู้จักเออประหยัดและการใช้เงินนิดๆหน่อยๆก็พอนะคะเอาล่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้เราจะไปพักกันสักครู่นะคะแต่สำหรับช่วงหน้าพอจะเปิดสายหน้าไมค์ค่ะให้โอกาสกับคุณผู้ชมทุกคนโทรเข้ามาพูดคุยกับอาจารย์บอยแบบชัดเจนและแม่นยำเดี๋ยวช่วงหน้าโทรมานะคะ